นมัสการครับผมหลวงพี่
ครับครับเจริญพรเด้อโยมพ่อโยมแม่ก็ได้เอา
ครับผม
มื้อนี้มาถามข่าวถามคราวเนาะ
ถามข้าวถามข้าวตัวหายหน้าหายตาไปใส่โดนแท้
เนาะห่างห่าง ห่างหายห่างหายไปโดนเนาะพ่อห่างหายไปโดน
อาจารย์ว่าซั่น โดนว่าอาจารย์เอ่อออกจาก
ออกจากนี่
ตั้งออกจากวัดป่านั่นไปโดนไดฮะ
ออกจากนี่ ออกไปปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง
ครับจากบุรพาราม
โอ้ไปจากบูรพารามไปปีหนึ่ง
ครับพรรษาหนึ่งบ่ถึงปีดอกพ่อพรรษาหนึ่งเอ่อ
อืม
สิบ สิบเอ็ดเดือน
สิบเอ็ดเดือนเต็มๆ
ครับสิบเอ็ดเดือนไปอยู่นั่นสิบเอ็ดเดือน
จนเพิ่นสร้างแล้วสร้างทั่วน่ะติ
ครับหาเงินสร้างให้เพิ่นแล้วบาดนี้แล้วแล้วทางพุ่นก็พอดีที่เข้าพรรษาปู่คำตาน่ะไทบ้านได้ไปมนต์เอา
ครับผม
ไปมนต์มาสร้างสร้างต่อให้มันแล้ว
ให้มันแล้วซะติทั้ง
ครับให้มันแล้ว
นี่ล่ะติทั้งวัด
ครับ ครับทางวัดที่ว่ามันครับยังค้างคาอยู่
อ่ากุดแห่เฮานี่เนาะ ครับ
อยากมาเฮ็ดมาสร้างมันแล้วแต่พูดถึงว่าตัวตัวเลขหรือตัวดีลูกอ่าถ้าที่จริงลูกอยากขอปู่มื้อแลง
โอ้สิขอปู่มื้อแลง
ครับขอปู่มื้อแลงขอปู่มื้อแลงนี่คือมื้อแลงลูกจะนั่งขอเพิ่นขอแล้วมื้ออื่นมื้ออื่นตอนเช้ามาเลยขอ
ครับผม อืม
มาเลยแต่ว่าลูกมามื้อมื้อแรกลูกไปสวดมนต์แล้วก็ไปนั่นนำปู่กุดแห่อยู่ข้างล่าง
ครับผม
ยามคืนมาฝันพูดถึงว่าอันนี้อันนี้ความฝัน
ครับผม ครับผมโอ้ความฝัน
ความฝันครับ
เป็นเลขเป็นเบอร์บ่ล่ะครับอาจารย์
ความฝันนี่คือถ้าลูกฝันจั่งซี้อ่าเดี๋ยวลูกจะเว้าความฝันให้ฟังเนาะ
ครับผม
ฝันว่ามีผู้หญิงผู้ใดก็บ่รู้จักโยมแม่ผู้หญิงเพิ่นย่างมาย่างมาลูกก็อยู่นี่ล่ะ
ครับ
ลูกก็เป็นพระนี่ล่ะแต่ถือมีดถือมีดย่างไปซื่อๆไปแทงเพิ่น
อืม
ไปแทงฆ่าฆ่าเลย
ไปแทงเพิ่น
คือ ครับแทงแทงแทง
คือคืออาจารย์นี่ในฝันน่ะอาจารย์ถือมีดไปแทงเพิ่นไปฆ่าเพิ่น
ครับ ครับ
ตาย
ตาย
อืม
ตายแล้วบัดนี้เลือดเลือดก็เต็มโตโยมโยมแม่เพิ่น
ครับผม
เต็มโตเต็มโตเพิ่นน่ะเต็มโตลูกแล้วบัดยังได้ย่างไปไสหรือไปไสอยู่นั่นก็มีตำรวจมาจับ
ตำรวจมาจับ
ครับบ่ได้แล่นหนีเลย
บ่
ครับ
มวยเข้าแล้วเลขงวดสิมานี่จั่นนะอาจารย์
ครับบ่บ่ได้แล่นหนีเลยแล้วบัดนี้ลูกเลยตีตีเลขความฝัน
ครับ
อันนี้พูดถึงว่าตีเลขความฝัน
ตีเลขที่ไปแทงเขานี่มันบ่ครับ
ครับ เลขความฝันที่ว่าอั่นถ้าโยมฝันเห็นลูกหรือลูกฝันเห็นตัวเองนี่ลูกจะตีเป็นเจ็ด
เจ็ด
ครับนำเจ็ดเลย
น้ำพระน้ำเจ็ดเนาะครับ
ครับ ครับบ่แม่นของอ่าเฉพาะลูกแต่ว่าองค์อื่นอาจจะเป็นนำแปดหรือนำเก้าแต่ว่าของลูกจะเป็นเจ็ด
อืม ครับผม
ถ้าฝันเห็นลูกนี่ลูกจะเป็นเจ็ดแล้วบัดนี้ผู้หญิงก็นำสี่
ผู้หญิงน้ำสี่
ครับศูนย์นี่ก็คือตายอยู่แล้ว
อืม
เนาะลูกก็เลยตีใส่เจ็ดสี่ศูนย์
เจ็ดสี่ศูนย์ตอนอ่าในหน้าในณปัจจุบันเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ คืออันนี้คือตีเลขความฝันแต่มื้อแลงนี่ลูกจะนั่งขอปู่ว่าถ้ามันแม่นตัวเดียวกันก็
ครับ
โยนใส่เลย ประมาณนี้
แน่ ปานนั้นบ่หือ
ครับ
เอาปานนั้นบ่
เอ้าก็คือจั่งลูกเคยอยู่ล่ะพ่อแต่กี้ก็ได้เป็นจั่งใดเนาะ
เออ เออถ้าคักใจมันโยนซะโลดเดะเนาะ
แม่น
อืมเป็นไดอาจารย์คือว่าได้ยินข่าวว่าไปทั้งพุ่นคือลางวดคือถูกฮอดสามตัวลางวดถูกสองตัวถูกมาตลอดจนได้เฮ็ดได้สร้างบ่
ครับ แม่นครับ
ไปพุ่นก็ได้
แม่น คือคือจะนับนับนับเทื่อได้ที่ว่าบ่ถูกบ่
ครับผม
คือสามตัวนี่แตกแตกอยู่สามเทื่ออยู่ทางพู้น
สามตัวไปจักไปจักเดือนนี่สามตัวแตกสามเทื่อ
สิบสิบเอ็ดเดือน
สิบเอ็ดเดือนแตกสามตัวนี่สามเทื่อ
ครับ ครับสองตัวสองสองตัวครับ
นอกนั้นก็มีแต่เข้าสองตัว
แม่นสองตัวเข้าอยู่
อืม สองตัวก็พอแห้งแล้วอาจารย์
แม่นงวดงวดก่อนสิมานี่ก็ให้เพิ่นแปดห้าสาม
อืม
ครับ แปดห้าสามงวดมันออกห้าสามมื้อหนึ่งนี่
ครับผมครับ ห้วย
ห้าสามตรงๆเลย
บ่ต้องกลับไปตัวนั้น
ครับห้าสามตรงๆเลยงวดหนึ่งก็ได้เพิ่นมาส่งก็ญาติโยมที่ว่าเพิ่นมี LINE มีเบอร์ลูกเพิ่นก็พากันได้อยู่ได้ได้หลายอยู่
ครับผม
พากันได้หลายอยู่แล้วมามาอยู่นี่ก็เป็นภูมิภูมิที่ว่าเคยอยู่เคยขอปู่เลาก่อนเลาก็สิบ่ให้คือเก่าน่ะบ่
ครับ อืม
ก็ก็เลยทรงสิมั่นใจแหน่ มั่นใจเพราะว่าเคยเคยขอปู่ปู่เลาก็บอกว่าเลขมันจะเป็นแบบนั้นแบบนี้คันว่าเลขกลับหัวเลาก็สิว่าเลขกลับหัว
ครับผม อืม อืม
แม่นเลาเลาจะบอกเป็นโตเลาจะบ่บอกเป็นปัญหาหรือบอกบอกเป็นอันนั้นดอกบ่แต่บอกเป็นโตเลย
โอ้อยู่วัดกุดแห่นี่ที่อาจารย์โต้งได้มาตั้งแต่สมัยตะกี้เนาะ
ครับแต่ดังๆพู้นน่ะว่ะ
เพิ่นเพิ่นเพิ่นตั้งแต่ดังๆนี่เพิ่นมาบอกมาบอกเป็นโตเลย
ครับ ครับบอกเป็นโตมีแค่สามตัวบนกับสองตัวล่างแค่นั้นพอจะบ่จะบ่มีสามตัวสองชุดสามตัวสามชุดจั่งซี้จะบ่จะบ่มีเพิ่นจะให้แค่สามตัวบนสองตัวล่าง
ครับผม อื มสิบ่มี เอาจั่งซั้นเลย
แค่นั้น ครับ
คันถูกคือถูกโป้ง
ครับถูกคือถูกเลย แต่ว่าช่วงลูกอยู่นั่นก็มันก็เข้าทุกงวดอีหลี
ครับแม่นๆๆถูก
เข้าเข้าจนดังอี <laughs> เนาะเข้าจนดัง
เขาจนคนเต็มเดินวัดพู้นล่ะเนาะบ่แม่นธรรมดาเดะเดินวัดนี่ว่าเต็มแม่นนอ
ครับแม่น ตอนนั้นตอนออกไปก็ยังแตกสามตัวอีกนั่นน่ะพ่อปล่อยไว้
ๆอืมแม่นๆครับ
ปล่อยไว้ยังแตกสามตัวอีก
อืม
ก่อนออกก็ไปก็ได้
ก่อนสิออกไปปล่อยไว้แจกสามตัวอีกเนาะ ครับผม
<laughs> ตอนเข้ามาก็แตกสามตัวเนาะ
ครับ
ช่วงไอ้สามสามตัวบนสองตัวล่างบ่งวดเข้ามาอั่นกุดแห่ที่แรก
ครับผม
ที่มันออกอิหยังกันนะ งวดงวดที่ว่าเข้ามาที่แรกแตกสามตัวนี่แหมตั้งแต่จุ่มสีมาพู้นน่ะ
ครับผมว่าแม่นตั้งแต่จุ่มสีมาผมจื่อบ่ได้แล้วว่าตัวใดแต่ว่า
แม่น มันแม่นสามตัวเนาะงวดนั้นสามตัวตรงแล้วก็สองตัวล่างงวดนั้น
ครับผม ครับ
แล้วมันก็เข้าเข้ามาเรื่อยๆแล้วลูกออกไปก็ปล่อยไว้ก็แตกแตกสามตัวอีก
อืม
มันอิหยังวะห้าแปดสามคือหยังนี่ล่ะตอนออกไปน่ะ
ครับ
ช่วงห้าห้าแปดสามบ่ช่วงปล่อยไว้อ่อนออกไป
อืม
ประมาณนี้กลับมาก็ลองเบิ่งมื้ออื่นนี่ลูกถึงจะมั่นใจว่าจะเป็นตัวใด
มื้อมื้อแลงสินั่นเนาะสิขอปู่เนาะ
ครับ ครับลูกจะนั่งขอเพิ่น
อืม
นั่งขอเหมือนเคยขอทุกเทื่อไอ้นั่งซื่อกับปู่เลานี่ล่ะ
มื้อ ครับมื้ออื่นสิปล่อยจักโมงครับผม
คือประมาณฉันฉันเช้าแล้ว
อาจารย์ครับ
เพราะว่ามื้อมื้ออื่นปู่เลาจะเฮ็ดบุญนำ
เป็นเฮ็ดบุญเฮ็ดบุญอิหยังครับผม
บุญบุญเอ่อหาหาแม่เลาหาหาแม่เลาคือแม่เลาจะเฮ็ดทุกปี
อืม จำว่าแม่นคนหลายๆเลยแหมผมว่ามันเขาเจ้าเตรียมงานหยังซั่น
ครับคือคืออยากให้เพิ่นเตรียมเตรียมอาหาร เออแล้วลูกเอ่ออยากฝากบอกบุญผ่านโยมพ่อโยมแม่ไปนำครับไปหาโยมโยม
หา เอฟ ซี เนาะ ครับ
เอฟ ซี ทางติดตามช่องนำพ่อนำแม่นั่นล่ะเดี๋ยวนี้ลูกกำลังเฮ็ดหน้าต่างศาลา
ครับ ครับผม
คือเจาะหน้าต่างข้างหลังแหมพ่อเพราะว่า
อืม ปกติมันทึบบ่
ครับมันทึบมันทึบแล้วบาดเวลาสวดมนต์เวลาไอ้ให้พรเสียงมันก้องมันฟังกันบ่รู้เรื่องแล้วบัดนี้ก็เลยปรึกษากันกับปู่ปู่นี่เฮ็ดจั่งใดเลาเลยว่าจั่งซั้นก็เจาะใส่หน้าต่างข้างหลังสี่สี่บานสี่ช่อง
อืม อืม อืม
สี่ช่องก็เลยอยากฝากบอกบอกบุญผ่านโยมโยมพ่อโยมแม่ไป
ครับ
หาหาโยมพ่อโยมแม่ เอฟ ซี เพิ่น
ครับ
เที่ยเพิ่นอยากร่วมร่วมเฮ็ดร่วมสร้างนำ
ร่วมอนุโมทนาเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น ต่อบุญไว้ต่อก่อนก่อนจะถึงงวดนี้เนาะพ่อ
อืมนั่น
<laughs> ผู้ละห้าบาทสิบบาทต่อไว้เนาะพ่อ
เออ ครับผมเอาแม่นแม่นอยู่ดอก
เท่าใดก็ดีหมด ครับ
บ้านเท่าไหร่ล่ะอาจารย์
ไอ้ทั้งหมดสี่สี่ช่อง
สร้างเขาเจ้าเอาจั่งใดล่ะครับ
สี่ช่องเอ่อคือให้ช่างมาคุยกันมื้อนี้เขาเจ้าเอาหมื่นหก
อืม
ติดให้พร้อมเป็นเป็นบานเลื่อนลูกจะได้พาพาย่างไปเบิ่งพ่อลูกจะพาย่างไปเบิ่งให้ถ่ายให้โยมเพิ่นเบิ่งนำแหน่
ครับ ครับ
อาเที่ยญาติโยมเพิ่นอยากร่วมร่วมนำร่วมนำถ้าแม่น
ครับ
อันนั้นต่อไปภายภาคหน้าที่ว่าลูกจะเริ่มเฮ็ดเลยคือถ้าแม่นบุญวาสนามีเนาะ
ครับ
ว่าบอกญาติโยมไปงวดนี้เข้าอีหลีขั้นแรกเลยลูกจะเฮ็ดคือเทถนนพ่อ
อืม อืมที่เทถนนไอ้
เท
จากสะ
อ้อมอ้อม
คอนกรีตแม่นบ่ค่ะ
ครับ
นี่จักก่อน
อาจารย์
ศาลาจากศาลาพู้นไปหาประตูพ่ออ้อมมานี่
เทคอนกรีตเนาะ
อืมเทคอนกรีต
ครับเทคอนกรีต
ค่ะ
ครับถ้าบุญวาสนามีงวดนี้ผ่าน
ครับ
ค่ะ
เนาะพ่อ
ครับผม
คันผ่านลูกก็อยากให้ผ่านอยากให้เข้านั่นล่ะแต่ก็ยังเชื่อมั่นในตัวปู่ก็เชื่อมั่นที่ว่ากลับคืนมาแล้วปู่เคยให้เลาก็สิให้คือเก่า
อืมแม่นอยู่ครับผม
เพราะว่าอยู่ต่างบ้านต่างเมืองเพิ่นก็ยังนำไปให้อยู่
อืม
เลานำไปให้ตั่ว
ปู่ปู่นี่บ่นำไปให้พุ่นนี่โอ้เนาะ
ครับแม่น เชิญเชิญเลาไปเลาก็ไปให้คือเก่า
ครับผมอืมเพิ่นอยู่นี่ล่ะที่ก็ระลึกถึงเพิ่นเพิ่นก็นำไปให้คือเก่า
ครับ ครับแม่น
จนได้เฮ็ดได้สร้างแล้วพู้นติล่ะที่วัดนี่
ครับจนเฮ็ดได้สร้างแล้ว
โอ้สุดยอดสุดยอดเนาะ
ไปไปอยู่ไสก็ระลึกถึงหรือภาวนาถึงถึงปู่เลาเลาก็ไปเนาะเพิ่นกายทิพย์เนาะพ่อ
ครับ ครับ
บ่คือกายหยาบ
บ่ได้เสียค่ารถจักบาทที่เพิ่นไปก็เลย
กายทิพย์ แม่นว่าไปโลดเนาะ <laughs> เอานี่ล่ะก็คือความฝันเด้อถ้าเอาไปเปรียบเทียบใส่กับเลขเลขลูกขอปู่มื้อแลงไปเปรียบเทียบใส่กับมื้ออื่นว่ามันจะเป็นตัวเดียวกันบ่
ครับ สิใกล้เคียงกันบ่
ครับให้มันตัวตัวเดียวกันหรือบ่แม่นตัวเดียวกันก็ตัวนี้ตัวนี้ก็ให้ลองลองไว้ก็ได้แต่ว่าตัวที่ว่าขอปู่นี่คือลูกอยากให้เน้นเน้นเลย
ครับ อืมครับผม
ขอปู่นี่คืออยากให้เน้นเลย
อ่า คือณณตอนนี้นี่อาจารย์ก็เลขที่ได้ก็คืออ่าศูนย์
เจ็ดสี่ศูนย์
เจ็ด เจ็ดสี่ศูนย์อืม
ครับเจ็ดสี่ศูนย์พ่อ
นี่ดิ
เจ็ดสี่ศูนย์
เจ็ดสี่ศูนย์เนาะ
ครับเป็นเลขความฝันลูกตีเลขความฝัน
ครับผม
ตีเลขความฝันถ้าจะให้ลูกมั่นใจคือต้องเป็นมื้ออื่นเพราะว่าลูกจะขอมื้อแลง
ครับผม
ลูกจะขอมื้อแลงให้มั่นใจคือเป็นมื้ออื่น
ครับผม
ลูกจะจะมั่นใจหรือจะเน้นจะเน้นให้หรือจะจะจะบอกว่าจะเป็นตัวใด
ครับผม
จะเป็นตัวใดนั่นล่ะคืองวดนี้ก็กลับมาแล้วก็ลูกก็อยากให้พากันเอาพากันซื้ออยู่
ครับผม
เพราะว่าทางพุ่นเพิ่นก็ถูกนำหลายอยู่ไปอยู่ไกลเพิ่นให้เพิ่นเพิ่นก็ถูกนำนำคือกันถูกถูกดู
ครับ
และบ่แน่คือกันงวดนี้เป็นงวดแรก
งวดแรกเนาะค่ะเพิ่นกลับมานี่แม่นบ่ค่ะมาจำพรรษาเนาะเพิ่นมนต์มา
งวดแรกเหมือน เหมือนแม่นงวดแรกเหมือนเคยเข้าเข้ามาเข้าพรรษาอยู่นี่คือนี่คืองวดแรก
ครับ
งวดแรกก็บ่แน่อาจจะเป็นคือจั่งตอนเข้ากุดแห่ที่แรกก็ได้
อื ม
สามตัวบนสองตัวล่างก็ได้อันอันนี้ก็คือลูกลูกบ่ได้ว่ามั่นใจขนาดสามตัวบนสองตัวล่างแต่เพิ่นให้มาแบบใดลูกก็จะว่าไปแบบนั้น
ครับผม อืมครับผมเอาก็ถือว่าอากาศรุ่นเบิ่งเนาะก็จ้อมือจ้อเว้นมาพอสมควรแล้วล่ะว่าเพิ่นใกล้สินั่นล่ะล่ะใกล้สิออกแล้วเลขก็ได้เนาะพอดีมื้ออื่นนี่ก็เป็นมื้อมงคลก็ถือว่าเป็นมื้อมงคลวันศีลพร้อมมื้อนี้วันศีลเนาะ
ครับ แม่น ครับ วันที่สิบ ครับ ครับมื้อนี้วันศีล
มื้อนี้วันศีลค่ะ
ก็สินั่งเอามื้อนี้มื้ออื่นก็สิ
ครับ แม่นครับตอนตอนเช้าฉันเช้าแล้วล่ะพ่อ
ครับผม
ฉันเช้าแล้วฉันเช้าแล้วคืออันนั้นเลยโยมพ่อโยมแม่ก็มากินมาทานนำกันก็ได้มื้ออื่น
ครับผม
กินมาทานเพราะว่าปู่เลาก็จะเฮ็ดบุญหาแม่
ครับผม
นิมนต์พระมาสิบรูป
ครับผม
เทิงพระอยู่วัดนำก็ญาติโยมทางนั้นทางนี้มานำแหน่
อืม ครับผมเอาบัดนี้ว่าสินิมนต์อาจารย์ไปพาไปเบิ่งนั่นนี่บัดนี้หม้องที่จอหน้าตรงหน้าต่างน่ะว่าสิ
ครับ ครับครับครับเอา
พาไปเบิ่งแหน่คาเทียเอฟ
ครับ
ซี ผู้มีจิตศรัทธาเพิ่นอยากเฮ็ดอยากสร้างอยากร่วมอานิสงส์นำซั่นเดะ
ครับผู้ละห้าบาทสิบบาทก็ดีหมดโยมพ่อหลายคนมันก็หลายบาท
ครับผม ครับผม
มันก็ได้เฮ็ดเนาะ
ครับ
ไปเอาเอาเอาเชิญ
อันนี้ครับเบื้องต้นนะครับผมเลขอ่าพระอาจารย์ตรงนะครับก็คือเจ็ดสี่ศูนย์นะครับเป็นเลขที่พระอาจารย์ตรงฝันนะครับเพิ่นฝันอ่าแต่ทางนี้ทางนั้นนี่ก็ต้องรอเบิ่งมื้อแลงเพราะว่าเป็นวันศีลเพิ่นสิขอปู่กุดแห่อีกทีหนึ่งว่าปู่เพิ่นสิมาเน้นย้ำตัวใดเดี๋ยวถ้ารุ่นเบิ่งว่าอ่าตัวเลขเนี่ยอ่าสิมาสอดคล้องกันบ่สิมีใกล้เคียงกันบ่หรือจะเป็นตัวเดียวกันหรือว่าจะเป็นคนละตัวนะครับเดี๋ยวถ้ารุ่นมื้อเช้าหลังจากที่ฉันเช้าแล้วปู่เพิ่นอ่าอาจารย์ตรงเพิ่นก็สิเปิดเผยว่าเป็นตัวใดครับผมรอรุ่นคลิปต่อไปเด้อพ่อพี่น้องมื้ออื่นครับผมอาจจะมีการไลฟ์สดให้พ่อพี่น้องได้เบิ่งกันนะครับว่าอ่ ให้ว่าอาจารย์โต้งนี่เป็นอาจารย์ที่ปล่อยเลขในตำนานเลยก็ว่าได้นะครับถือว่าในตำนานเลยหลายปีที่ผ่านมานี่ให้ว่า คุกคีอยู่นำตัวเลขนี่ละเพิ่นก็ให้ถือมาตลอดไปไสก็สร้าง สำเร็จมานับตั้งแต่จุ่มสีเนาะ
ครับ
แม่นบ่อาจารย์
ครับ
จากจุ่มสีมาก็สร้างเสร็จมา อ่ากุดแห่เนี่ยก็ สร้างจนเป็นอันเป็นเห็นเป็นชิ้นเป็นอันเป็นอันเป็นอย่างมานะครับแล้วก็รอลุ้นมื้ออื่นว่างวดที่มานี่งวดวันที่สิบหก อ่าสิงหาคมสองห้าหกหกเนี่ยสิเป็นจังไดมื้ออื่นถ้าลุ้นตัวเลขครับพ่อแม่พี่น้องครับผมตามแอดมาครับ
หยัง
อ่า
ทางทาง
นี่เนาะมองอยากเทถนนมันบ่ครับผม
ครับทางเที่ยวทางหยังก็ลำบาก
ครับผมแม่นอยู่ดอกว่ามันก็เจียนฝนตกยิ่งวันหนึงนี่สองอาทิตย์ติดๆนี่
ครับแม่นพุ่น ครับ แม่น
ให้ว่าที่โอ้ยขี้ตมนี่คักแน่อีหลี
ครับ
ก็เลยอยากเทคอนกรีต
ครับ
ครับผมโอ้ศาลา อันนี้มันเสาสร้างร่างอยู่นี่เพิ่นว่าสิเฮ็ดหยังนะครับ
เฮ็ดโบสถ์
โอ้ว่าสิเฮ็ดโบสถ์
ครับ
โอ้โบสถ์คือเสาทีคักแน่แท้เนาะ
ครับว่าเฮ็ดโบสถ์ละบัดนี้มันมันบ่บ่เหมาะปานใดที่ว่าจะเฮ็ดโบสถ์เพราะว่ามันบ่อนว่าวัดในอำเภอหรือวัดตำบล
ครับผม
เป็นวัดป่าวัดอันนั้นบ่บ่จำเป็นต้องว่าจะเฮ็ดโบสถ์ก็ได้
อืม
ที่ว่าจะแล้วจากนี้ถ้าบุญวาสนามีก็ว่าจะเฮ็ดพระใหญ่ พระใหญ่ให้แล้ว
โอ้พายใหญ่อยู่หุ่นเนาะให้แล้วให้ทั่วเนาะ
ครับ
อืมเอา
ที่ว่าความคิดไว้หรือปรารถนากับปู่เพิ่นไว้
ก็อาศัยบารมีปู่นี่ล่ะอาอาศัยบารมีปู่กุนแฮนี่ล่ะเพิ่นก็สิเฮ็ดสิสร้างให้แล้วให้ทั่วอยู่ติว่าแล้วก็ได้เนาะ
ครับ ครับ
เออเพิ่นก็สิให้โชคให้ชัย เอฟ ซี เฮาอยู่ติ
ครับ
ป๊าดน้ำล้นขึ้นมาฮอดพี่เด้ออาจารย์
ครับวิวนะวิวงามบ่พ่อ
โอ้สุดยอดเลยน้ำพุ่นพาๆขึ้นมาแล้วพุ่น
วิวงามวิวงาม
คักแน่
พุ่นน่ะโยมแม่เพิ่น ท่านเตรียมกับเขาวไว้ต้อนรับญาติโยม
โอ้มื้ออื่นติ
ครับ
ครับผมมื้ออื่นสิมาอยู่ดอก ครับผม
มาถ่ายมาทำให้ญาติโยมเพิ่นเบิ่ง
ครับผม
นี่เจาะแล้วพ่อ
โอ้เพิ่นจอแล้วบ่นี่
ครับเจาะแล้วทางมา
โอ้เพิ่นคือเฮ็ดเร็วแต่ปาดแล้วตัวนี้
ครับทางมาประเมินราคาแล้ว
โอ้ทั้งเบิดหมื่นกว่าบาทเนาะครับ
ครับหมื่นหกกว่างบประมาณหมื่นหมื่นหก
หมื่นหกพันบาทเนาะ
ครับ
โอ้นี่ครับผม
แม่น
คือคือจอนี่จอเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ไอ้ที่เหลือนี่คือ อ่า
ปัจจัยปัจจัย
ปัจจัยแล้วก็ที่เฮ็ดเป็นบานเลื่อนเป็นบานสไลด์
ครับบานบานเลื่อนแบบนี้พอ
โอ้ที่เฮ็ดใช้บานเลื่อนครับผม
บานแบบบานเลื่อน
ทั้งเบิดเป็นสี่บานเนาะอาจารย์เนาะ
ครับที่ที่บานที่ช่อง
อืม
ครับนี่ล่ะปาดปาดไปแล้ว
ครับผม อ้าวได้โชคได้ชัยงวดนี้ก็
ครับ
คนกำลังวุ่นๆมาจอเพิ่มอีกก็ได้ตัวนี้มันจอ <laughs> ว่าแม่นจอได้เท่านี้เด้
ครับแล้วก็มีนะพ่อ
ครับผม
ศาลาค่ะ
อืม พระแก้วมรกตพระรัตนปฏิมากรตัวนี้
ครับตามฤดู
ครับผมสามฤดู ร้อนฝนหนาว นี่ครับ